สวัสดีค่ะ ก็ เดี๋ยวนะมีประเด็นคำถามนะคะ
พอดีเมื่อเช้ายังไม่ได้เคลียร์นะคะ ที่สอบถามว่าการเยี่ยมหลังคลอดนะคะ ที่สปสช.กับกรมอนามัยไม่ตรงกันนะคะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวบ่ายนี้จะเคลียร์ให้นะคะ ว่าระยะเวลาที่ให้กับเราให้เราเคลียร์ค่ะ ตั้งแต่ครั้งที่1ถึงครั้งที่3เนี่ยเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ข้อที่2นะคะ การลงข้อมูลบริการ ANC ที่โรงพยาบาลก็ลง แล้วก็รพสต.มาลงความครอบคลุมอะค่ะ สรุปแล้วเนี่ยมันซ้ำซ้อนไหมนะคะ
ตอบข้อแรกนะครับ ของ 43 แฟ้มเนี่ย อันนี้เมื่อกี้ถามเรื่อง ANC หรือ MCS นะ
ประเด็นแรกถามเรื่อง PP อะค่ะที่นะคะว่าเกณฑ์ของสปสช.
PP หลังคลอด PP หลังคลอดใช่ไหมครับ
ค่ะ ระยะเวลานะคะ
ในคำจำกัดความของ 21 แฟ้มเนี่ยครับ เราไม่เคยตรวจ เรื่อง ว่าคุณจะส่งข้อมูลวันที่เท่าไหร่หรือไม่ส่งเรื่องความห่างระหว่างครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 อย่างไรนะ นี่คือสิ่งที่เราเปิดไว้ให้หน่วยบริการได้ทำคือผมกำลังจะบอกกับพวกคุณเหมือนเป็นการเฉลยไปไกลๆแต่อย่าถือว่าเป็นเรื่องที่แบบ ปล่อยปละละเลยนะครับ ในเรื่องของการให้บริการเนี่ย บริการครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ถ้าคุณส่งมาเนี่ยมีครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ถ้าไม่ใช่วันเดียวกันเนี่ย คุณตรวจผ่านแล้วคุณตรวจผ่านแล้ว นะครับตรวจผ่านทั้ง validate และ verify คุณได้รับ point แล้ว แต่คราวนี้พอเป็น 43 แฟ้ม 43 แฟ้มถามว่าสปสช.ใช้หรือยัง คำตอบคือยัง ดังนั้นสิ่งที่คนกังวลก็คือกังวลว่าต้องทำ2มาตรฐานใช่ไหมครับ ก็มีคำตอบซึ่งทางคุณวิศนา พยายามจะบอกกับพวกเราว่าดังนั้นก็ขอให้หน่วยบริการ ยึดแนวทางปฏิบัติของกรมอนามัยเป็นหลัก ยึดตามแนวทางปฏิบัติที่กรมอนามัยประกาศเป็นหลัก ปฏิบัติตามที่กรมอนามัยให้ข้อคิดเห็นหรือให้คำแนะนำหรือมีหนังสือสั่งการมาอันนั้นแหละครับไม่ต้องกังวลทำตามนั้นครับเดี๋ยวสปสช.ไปทำดำเนินการหลังบ้านให้เองคุณไม่ต้องกังวลครับ สำหรับคำถามที่2หน่วยบริการบันทึกข้อมูลบริการบุคคลคนเดียวกันจะซ้ำไหม คำตอบคือไม่ซ้ำเพราะว่ารหัสหน่วยบริการต่างกันถึงแม้ว่าจะเป็นเลข13หลักชุดเดียวกันครับไม่ซ้ำครับเราแยกด้วยรหัสหน่วยบริการ
ค่ะอาจารย์คะสืบเนื่องจากที่เป็นหลังคลอดนะคะของโรงพยาบาลเนี่ยพอคนไข้ ANC แล้วก็คลอดเนี่ยเราก็บันทึกไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแล้วคราวนี้พอหลังคลอดเนี่ยในการที่จะออกมาเป็นแฟ้ม MCH อะค่ะมันจะไม่สมบูรณ์ตรง MCH ที่เป็นหลังคลอดอะค่ะอันนี้จะแก้ไขได้ยังไงอะคะ
ที่ไม่สมบูรณ์มีลักษณะยังไงที่คุณให้ความหมายว่าไม่สมบูรณ์
ก็คือมันไม่ได้ครั้งที่2กับครั้งที่3อะค่ะเพราะว่าเราให้ติดตามเยี่ยมหลังคลอดคนไข้กลับมาเนี่ย7วันแล้วก็อีกทีก็เดือนครึ่งแต่บางทีคนไข้ก็ไม่ได้มาตอนที่เป็นเดือนครึ่งหรือว่าครั้งที่2ที่เป็น15วันนะคะ
ตอบให้สบายใจเลยนะครับ ของโรงพยาบาลเนี่ยไม่ต้องส่งก็ไม่เป็นไรครับ แต่ผมจะบอกให้สบายใจกว่านั้นคือ เงื่อนไขการส่งข้อมูลเนี่ยบังคับให้มีแค่ครั้งที่หนึ่งครั้งเดียวเท่านั้น ครั้งที่สองครั้งที่สามนี่เป็น option จะมีหรือไม่มีก็ได้ ครั้งที่หนึ่งบังคับให้มีเหตุผลเพราะว่าอะไร กรณี ผู้หญิงคนหนึ่งนางกอมีบ้านอยู่ ที่ตำบลในภูมิภาคในพื้นที่ห่างไกลโรงพยาบาลแล้วมาคลอดที่โรงพยาบาลคลอดเสร็จต้องกลับไปที่ตัวเองไหมครับ กลับถูกไหมฮะดังนั้นโรงพยาบาลจะทำอะไรได้ไหมฮะไม่ได้แล้วดังนั้นคนที่ทำหน้าที่ต่อคือใครฮะรพสต ดังนั้นรพสตก็บันทึกครั้งที่หนึ่ง บันทึกครั้งที่สองบันทึกครั้งที่สามบันทึกครั้งที่หนึ่งก็เป็นการบันทึกที่ระบุว่าหน่วยบริการเนี่ย ทำมาจากโรงพยาบาลบันทึกครั้งที่สองตัวเองทำเองบันทึกครั้งที่สามตัวเองทำเองถูกไหมครับแต่โรงพยาบาลพอคนไข้ไปแล้วคนไข้ไม่หวนกลับมาแล้วก็บันทึกครั้งที่หนึ่งแล้วก็ส่งครับ ก็ง่ายดีเพราะว่า ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นการบันทึกข้อมูลก็ต้องปฏิบัติตามข้อเท็จจริงถูกไหมครับถามว่าผู้หญิงคนนี้ได้รับการดูแลไหมได้รับการดูแล โรงพยาบาลดูแลครั้งที่หนึ่งสอดูแลครั้งที่สองครั้งที่สามถูกไหมครับจบไหมเราเอาที่เอาท์พุตครับ แล้วถ้าเกิดสอเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาอยู่ในพื้นที่เขาอยู่แล้วถูกไหมฮะดังนั้นบทบาทเขาก็ต้องดูแลถูกไหมครับ คือผู้หญิงคนนี้อยู่ต่างตำบลพูดกันง่ายๆแต่มาคลอดโรงพยาบาลผู้หญิงคนนี้สอดูแลตั้งแต่ก่อนคลอดแล้ว ANC แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นเวลาคลอดเสร็จเขาต้องกลับพื้นที่บ้านเขาถูกไหมฮะ โรงพยาบาลตามก็ไม่เจอแล้วครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวลครับโรงพยาบาลทำได้สองอย่างคือไม่ส่งข้อมูลคนนี้ก็ได้ หรือ เยี่ยมครั้งที่หนึ่งแล้วส่งก็ได้ไม่เป็นไรความสมบูรณ์ของข้อมูล MCH กับ PP อยู่ที่ครั้งที่หนึ่งครับไม่ใช่ครั้งที่สองหรือครั้งที่สามครับ
ค่ะอีกข้อหนึ่งนะคะอาจารย์ก็คือในข้อมูลของการให้บริการวัคซีนไข้สมองอักเสบนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยบางแห่งเนี่ยได้ปรับมาตามมาตรฐานของเวลชัยคุณภาพนะคะได้ใช้ JE ครั้งที่1เนี่ยมาฉีดตอนอายุ1ปีอะค่ะแล้วก็คีย์ข้อมูลในการให้บริการณวันนั้น นั้นนะคะซึ่งปกติเดิมเราฉีดตอนขวบครึ่งแต่ว่าครั้งที่2เนี่ยก็คือห่างกัน4สัปดาห์เหมือนเดิมค่ะไม่ทราบว่าถ้าเราส่งข้อมูลเป็น JE 1อายุ1ปีเนี่ย ทางข้อมูลของอาจารย์เนี่ยจะเหมาะสมกับอายุหรือไม่คะ
รับไม่เกี่ยวกันครับเพราะว่าเรารู้ว่าเงื่อนไขการฉีดวัคซีนไม่จำเป็นจะต้องฉีดเฉพาะวันนั้นวันเดียวนะครับอันนี้เราใช้หลักเกณฑ์ทางวิชาการของกรมคลอยู่แล้วครับไม่ต้องกังวลครับ
เสริมนิดนึงนะคะ เรื่องของการบริการนะคะถ้าเป็นเรื่องของ มาตรฐานการบริการนะคะให้พวกเรายึดตามที่กรมวิชาการแจ้ง นะคะสปสช. ยึดมาตรฐานตามที่กรมวิชาการกำหนดทั้งหมด นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ANC เรื่องของการฉีดวัคซีนก็ตามหรือแม้แต่เดี๋ยวต่อไปมันจะมีเรื่องของวัคซีนในผู้ใหญ่อีกนะคะตรงนี้ฝากพวกเราไว้เลยว่ากรมวิชาการมีหนังสือสั่งการในแง่ของการปฏิบัติยังไงก็แล้วแต่ให้ยึดของกรมวิชาการเป็นหลักสปสช.จะไม่มีการกำหนดอะไรที่แย้งกับที่กรมวิชาการกำหนดนะคะก็คือในแง่ของการให้บริการตามวิชาการนะคะ
มีคำถามไหมคะ
อยากกลับบ้านกันแล้วเนาะจบนะครับ